เอาผักสกปรกสกปรกเปื้อนดินเปื้อนทรายมาวางไว้บนโต๊ะอาหารหรูได้ยังไง
ฉันลืมไป การศึกษานายไม่สูงเท่าพวกฉัน บางทีนายอาจจะ ไม่มีก็ได้
กระเป๋าฉัน
CVM Film.
เฮ้ย มาถึงกันนานหรือยัง หูย นี่อะไรเนี่ย
อย่าจับ แพงนะ
แหม ไม่จับก็ได้ ของฉันก็มีเว้ย นี่ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ล่าสุด พี่เพิ่งจัดมาจากช็อปเลยนะ
ของพีเตอร์ดูเบาไปเลยนะคะ ต้องของฟ้า นี่สิ ของ rare ไม่ต้องเถียงกันจ้ะไม่ต้องเถียงกัน เพราะของจริงอยู่นี่ นี่จ้ะกระเป๋ารุ่น Limited Edition จากแบรนด์ดัง ผลิตมาแค่สิบใบในโลกเท่านั้น ราคาก็เบาๆ แค่สามล้านเก้าเอง น่าจะดูดีแล้วก็หายากที่สุดในบรรดาของแบรนด์เนมบนโต๊ะนี้แล้วแหละ
อ๋อ แบรนด์นี้เหรอ บริษัทพี่กำลังจะไป collab กับเขาพอดีเลย
อุ๊ปส์ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกเลยอะค่ะ แต่ว่าแบรนด์นี้เขาเพิ่งติดต่อมาให้ฟ้าไปเป็นพรีเซนเตอร์พอดีเลย แล้วของพี่วากับแฟนพี่วาล่ะคะ มีอะไรมาโชว์ในงานรวมญาติบ้างหรอ นี่ฟ้าก็นึกว่าพี่จะเอากระเป๋าแบรนด์เนมขึ้นมา ที่แท้ก็ถุงสำเพ็งนี่เอง แล้วนี่อะไรเนี่ยพกพืชผักสวนครัวมาด้วยทำไม เพิ่งกลับมาจากตลาดสดกันหรือไงจ๊ะ
โธ่วะ สละมรดกของคุณแม่เพื่อไปใช้ชีวิตตากตำอยู่บ้านนอกถึงกับไม่มีของแบรนด์เนมใช้เลยเหรอ
แต่ไม่เป็นอะไรนะพี่วา เดี๋ยวฟ้าเอาคอลเลกชันเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วมาให้ ฝนก็ด้วย เดี๋ยวฝนจะเอามาบริจาค เอ้ย เอามาแบ่งพี่วาใช้นะ
ไม่ทราบว่านี่งานรวมญาติหรือมหกรรมโชว์สินค้าแบรนด์เนมกันแน่ครับ ที่วาเขามาวันนี้เพราะเขาบอกว่าคิดถึงพี่น้องอยากรู้ว่าใครเป็นยังไงบ้าง ทำไมพวกคุณต้องมาพูดใส่วาแบบนี้ด้วยครับ
แล้วแกจะทำไมแกก็ด้วยนั่นแหละแค่ของแบรนด์เนมสักชิ้นแกยังซื้อน้องสาวฉันใช้ไม่ได้เลย แกนี่กระจอกกว่าที่ฉันคิดอีกนะ
จะทำยังไงได้ล่ะพี่เตอร์ ก็แฟนพี่วาเขาน่ะ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีฐานะ แถมการศึกษาก็ไม่ค่อยดี จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อของแบรนด์เนมให้พี่วาใช้ล่ะคะ
นี่ทุกคนจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะ เป็นพี่เองแหละที่ไม่อยากได้ของพวกนี้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่แบ๊กเขาเลย
อย่ามาแก้ตัวแทนแฟนพี่ไปหน่อยเลย พูดไปมันก็ไม่ได้ทำให้แฟนพี่ดูดีในสายตาของพวกเราหรอกนะ
นี่ ผักพวกนี้พี่เอามาฝากทุกคนเลยนะ พี่เตอร์ด้วยนะคะ เป็นผักจากสวนของพวกเรา วาตั้งใจเก็บมาฝากทุกคนเลยนะคะ รับรองว่าปลอดสารพิษแน่นอน พวกเราปลูกเองกับมือค่ะ
พวกคุณทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยครับ
ก็พี่สองคนนั่นแหละ เอาผักสกปรกสกปรกเปื้อนดินเปื้อนทรายมาวางไว้บนโต๊ะอาหารหรูได้ยังไง พวกฉันก็แค่ทำความสะอาด ปัดทิ้งลงไปนั่นแหละ ถูกแล้ว
สกปรกเหรอ
ใช่ นายคิดอะไรอยู่ถึงเอาของแบบนี้มาฝากพวกฉัน อ้อฉันลืมไป การศึกษานายไม่สูงเท่าพวกฉัน บางทีนายอาจจะ ไม่มีก็ได้
ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยแหละพี่ปีเตอร์ น่าเห็นใจเขานะ คงจะไม่มีเงินเรียนที่สูงนะสิ
มันก็ดีเหมือนกันนะที่ผมจน ไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆเพราะถ้าผมเรียนสูง แล้วต้องมาคอยเสแสร้งทำตัวอดรวยแบบพวกคุณ ผมคงจะเหนื่อยแย่ สู้ผมเอาความรู้อันน้อยนิดที่มีไปทำเรื่องที่มีประโยชน์จะดีกว่า
หืมกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ กระเป๋าฉัน ทำแบบนี้ได้ยังไงกระเป๋าใบนี้มันแพงมากเลยนะพวกพี่สองคนชดใช้ค่าเสียหายมาแบบนี้เลยนะ นี่พวกพี่จะไปไหนจะมาหนีกันแบบนี้ไม่ได้นะไม่เห็นหรอว่ามันเสียหายขนาดนี้
กระเป๋าเธอเหรอ ฉันชอบนะ มันดู เหมือนของแท้ดี
ก็ ก็มันของแท้ไง
ไม่ พี่ว่าไม่ใช่ หนังมันดูบางไป คัตติ้งก็ไม่ละเอียดเหมือนของแท้
พี่วาพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ก็พี่นี่แหละ ที่เป็นคนออกแบบ และพี่แบ๊กก็เป็นหุ้นส่วน รวมถึงคนตัดเย็บกระเป๋ารุ่นนี้ด้วย
คนออกแบบ
หุ้นส่วน ของแบรนด์นี้น่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้อแล้วแบรนด์ของเราก็คงจะ collab กับบริษัทของนายไม่ได้แล้วล่ะ เสียใจด้วยนะ รวมถึงเธอด้วยนะฟ้า แบรนด์ของเราไม่ต้องการพรีเซนเตอร์ที่มีนิสัยแบบเธอ
ไปกันเถอะค่ะ
พี่วาเดี๋ยวก่อนสิ กลับมาก่อนพี่วา
นี่ ทั้งหมดมันเรื่องจริงเหรอ ฝนเพราะแกคนเดียวเลยคิดยังไงถึงหิ้วของปลอมมาเห็นไหมพวกพี่เสียหน้าไปด้วยเลย
ใช่เพราะแกใช้ของปลอมนั่นแหละพวกพี่วาเลยพามาถึงพวกฉัน แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าพี่วากับแฟนเขาจะเป็นเจ้าของแบรนด์อะ
โอ้ย ดิวหลายสิบล้านของฉัน แล้วบริษัทฉันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
ฝนแกรู้ไหมว่าสัญญาพรีเซนเตอร์ฉันเท่าไหร่อ่ะบอกฉันไม่ได้เลยขึ้นมาแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที